มันปั่นจน มันเครียดมากนะเพราะมันเห็นตลอดเวลา แต่มันไม่เข้าใจว่ามันเป็นใครแต่มันไม่คิดจังเลยนะมันไม่เข้าใจตอนนั้นไม่เข้าใจมันยังโง่ไงพระอาจารย์โง่มาก และมันไม่มีใครสอนเรื่องของเรื่องอะ และพระอาจารย์ไม่ฟังไม่อันนี้ใครด้วยตอนนั้นคือมันรู้มันไม่สนมันไม่สงสัยในทางมันรู้ข้างหน้านี่แหละเราจะแจ้งข้างหน้าแหละแต่มันยังไม่ถึงมันมีอะไรขวางอยู่ แต่ไม่รู้มันคืออะไร จออยู่เงี้ยแหละเรียกว่าหลักสติปัฏฐานพระอาจารย์เดินสติปัฏฐานเนี่ยเรียกว่าจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานพระอาจารย์เดินตัวจิตตัวนี้แหละ ไม่เผลอซัดอย่างเงี้ย จนมันปั่นตลอดเวลาเป็นมหาสติ เป็นมหาสมาธิด้วยณตอนนี้เริ่มละเอียดมาก สตินี่แบบโอ้ไม่ต้องห่วงอ่ะกำลังมากแต่อย่าไปสร้างนะพระอาจารย์พูดว่าสติอย่าไปทำเหมือนพระอาจารย์ทำนะ นี่ข้าพระอาจารย์กำลังพูดถึงความโง่เขลาที่ตัวเองเป็น เพราะไม่มีใครสอน มึงต้องจึงต้องเดินเองทำเอง